กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุภูสุโคยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาอาดเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือเวลา 2 ทุ่มแล้วพี่น้องจ้า
ฮะ
บ่เอื้อฮะกะมาจ้าลงมาแล้วบ่เอื้อลงมาแล้วจ้าเซฟกระทะทองแดงประจำทีมงานพี่น้องจ้าลงมาแกงเห็ดสู่กินนะ
แกงเห็ดสู้แม่นางพี่น้อง สวัสดีเด้อทุกคน เห็ดที่เราได้หาได้วันนี้
เอามาแกงสู่กัน
ใช่ กับเห็ดที่เราหาวันก่อน ค่อยเอาลงมาแกงสู่เพื่อนๆกินเนาะทุกคน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็ดที่ข่อยไปหามากับตุ้ยๆกะเนี่ยข่อยเอามาแกงสู่เพิ่นกินแล้วเด้อ
เห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่เนาะ
ทั้งสดและทั้งใหม่
ปนกันไปพี่น้องจ้า
ทั้งสดและอยู่ในตู้เย็น <laughs> เห็ดกระดาษ นี่ใส่อันนั้นคือร่างเห็ดไข่เหรอ
ใช่ล้าง
ในหม้อกระทะหม้อ
หม้ออ่ะหม้อน้อยนั่นเธอจะหม้อกระทะบ่
หม้อน้อยไม่ใช่หม้อน้อย
อันนี้ห่ออยู่แน่นะ ล้างเห็ดไข่พี่น้องเออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อจะมางานกรรมเจ็ดตุยพี่น้อง
เจ๊ตุยแท่งลูก
ตุยแทงลูกจ้ามื้อแรกก็สินอนเผาเป็นหมู่นางพี่น้อง
แล้วเธอบริอาบน้ำบ่
อาบจ้า
อาบนี้
จ้า
เอาเธอสู้ๆน้ำนี้ใส่วะ
อ้าว น้ำอะไรน้ำกินหรอน้ำกินอยู่หน้าบ้าน
ฉันน่ะเป็นแบบ โอ๊ยอยากรับอยากรับ วางวุ่นวาง
ล้างเห็ดไข่พี่น้องจ้าเห็ดไข่กับเปื่อยเลย เผาสแลแกะสลาคือคนนี่เลย ทั้งเผาทั้งบดสดใสเรื่องเห็ดนี่ก็ได้ แต่ก็ยังแข็งอยู่พี่น้องดอกมันนี่ยังพอได้กินอยู่มันจะเป็นวันพฤหัสก็สร้างมาเนาะพี่น้องเนาะ จังได้ก็โอ้ยกระต้ากระบังเธอเลยอยู่จังได้กะ ย่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันพี่น้องวิวก็บ่ได้ขึ้นบ่ได้อิหยังดอก แห้งบ่ขึ้นแห้งบ่ทายแห้งบ่ขึ้นนะพี่น้องแห้งบ่ขึ้นแห้งกระทายพี่น้องจ้าลายคลิป สะสมกันไปกาหาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้หาก็ได้2 บาท คือ
หลอดบวิท รถสังคอ พี่น้องฝากเบิ่งคลิปให้หน่อยเด้อเป็นจังไดอะไรยังไงคือทั้งเงียบแท้
เงียบแห้ง
Facebook กับเป็น
เพจบุ๊กกับบอแจ้งเตือนไลน์กับบอมีคนแซทหา
เงียบกริบ คืออะไรยังไง ไม่เข้าใจ คิดเบิ่งว่า ลงอัน ยังก็เคยลงเฟซอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งคนเบิ่งสองคนตาย เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้ มาพี่น้องจ้าโอ้
จะมะม่วง
นี่พี่น้องจ้าเห็ดเก่าเห็ดใหม่จ้าตัวนี้คือเห็ดใหม่จ้าเห็ดเก่าจ้าพี่น้องจ้าใส่ แซ่ฟีดไว้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เปื่อยเทื่อพี่น้อง บ่แช่น้ำก่อนบ่หรือว่าให้มันเปื่อยนี่เลย
มันจะเปื่อยอยู่ในหม้อนั่นแหละ
หรอ
เออ
ได้มาก็เฮ็ดสู่กันกินพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขายบ่ได้หยังดอก
กิ
กิน เธอบ่ทันใจบ่
เอา
มันก็ขึ้นอยู่ ข้างคือโลด หาเก็บผักตงผักติ้วก็เด้อพี่น้องเอ้ยจักข้าวหนึ่งเนาะให้บ่าวเอื้อเป็นผู้กำกับก็แล้วกัน มาจ้าพี่น้องจ้าแกงเห็ดปวก ทั้งเก่าและใหม่พี่น้องจ้า
ต้องเอาผัก
ฉันก็เอาผักใส่หั่นเลยเนาะฉันก็ได้ ผักอีตูหนึ่งขยุมมือพี่น้องเอ้ย
ผักข้าวลาย
ผักข้าวลายให้สิใส่ซำใดก็ได้จ้า
ฉันนะเพิ่งจะใส่พูยเร่งให้มันเลยมื้อนี้ ผักอีตู
ผักอีตูนะ
โย่มันบ่ใหญ่จักเทื่อ มาพี่น้อง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู้กันกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้นะเป็นก้อนจ้ะ
อันนี้เห็ด
ออกมาแต่ซองฟิต
เห็ดเก่าจ้ะ
เห็ดเก่าพี่น้องช่วงเห็ดเฒ่าๆนั่นละ
หาเว้า นี่เห็ดใหม่
น้ำคือน้อยแท้ว่าตีบ่จ้าบัด น้ำเห็ดออกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเสียได้ตักออกพุ่น
เราอยากลายพุ่นเด้อ
แต่ก็ อันบ่ได้ตักออกนะจ้าเพราะว่าน้ำนวลน้ำแซ่บมันอยู่นี่ เพอเพิ่นสิเอาน้ำซาวลิตรผมมาถอกแดกรู้ไปดีพี่น้องเอ้ย
ฉันว่าจะน้อยอยู่ด่ะ
อันใดน้ำนี้บ่พาวเห็ดอันน้ำเปื่อยก่อนเห็ดอันมันคายน้ำออกมาก่อน
เนี่ยมึงเนี่ยเห็ดนี่โลนึงพุ่นนี่
1 กิโลจ้ะพี่น้องจ้าเห็นเอาเนาะหน่อยนึงนี่บาดมันแตกออกมานี่บ่ได้น้อยนะจ้า
เบิ่ง เอ้ยมันบ่ออก
ไม่ได้สัญญาณเห็ดเธอน่ะผุนเปื่อยก่อนหมู่
อันนี้บ่เปื่อยดอก
เอาพี่น้องจ้าถ่าให้หมอพดอันนี้เปื่อยซะก่อนพี่น้องก็จะสิมาแกงเนาะ
ตาให้หมอ ไฟไปเยื่องเอาเห็ดได้นี่
เอาไฟเธอออกดู เห็ดเพืองออกแล้วพี่น้องเห็ดเพืองออกแล้วจ้าเนี่ยเพืองเห็ดเพืองแม่นางเอ้ย
ฉันไม่เห็น ยัง
พอดีพี่น้องจ้าพรุ่งนี้พอดี
เนี่ยนี่เห็นบ่ทุกคน
เอามาต่ำนะพี่น้องจ้าให้ใครมาเติมกันต่ำกันเนาะ
เหรอออกซำนี้เหรอเธอดูหมดยัง
จ้า มาพี่น้องจ้าครัวมินิมอลจ้า ครัวมินิมอลมินิใจนะจ้าสิมาหาเลาะบักม่วงปอกบักม่วงสุกกินเด้อพี่น้องเอ้ย
2 4 6 7 8พอไหมน้อย
มันสิบ่เผ็ดโพดบ่อีน้อย
ไม่ตำแค่บวบ
มักม่วงเบาเอื้อพี่น้องจ้าเพิ่นเอามาแต่หน้าเพิ่นบ่
เอามาแต่น้ำชาจอน
มาแต่น้ำสาวจร
กับมะม่วงตัวนึงนะมะม่วงปลาใน
อันมักม่วงใหญ่นี้เอาม่วงนี้
มะม่วง ตัว มะม่วงข้ามอันนี้
ลองสั่ง
มันสุกแล้วอันนี้ มันสุกแล้วตอนนี้
สุกแล้ว
นี่ได้ ยัง
อันนี้ทำไมกับ
อันนี้บ่สุกนี่เนาะ
หรอ
เออบ่สุก
บ่สุกแล้วเตี้ยเลย
อันนี้ปอกเลยนี่แก้มเหลืองๆนี่สุกหมดเลยนี่
หรอ
สุกแล้วนี่
มันแค่กระโดดอยู่นะ
เออ
เออตัวนี้ได้อยู่
มันก็จะเอาตัวมันม่วงผมบอนี่ได้แล้วนี่ แต่มันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึง นี่เหลืองๆนี่เอาหมดเลยคือสิกินหลายตัว
กินหลายเท่าน้อย ไว้ซะ
ตัวนี้สิสุกกว่าตัวนี้เลย
รอ
เอากินมาอื่นพี่น้อง
จ้าทำไมน้ำเท่าว่าน้ำมันน้อยมันบ่ได้น้อยเด้อนะเบิ่งเด้อ หลายตัวแห้ง
ไหนรสดี
รสดีในตะกร้าหัว
รสดี
เห็นไหม สลักโคกเผ็ดเนาะ
ปลาแดกผงชูรส รสดีมีอยู่นะไอ้ก็
แล้วกระตาคุณเบิ่งดูกระตาเทิงนะ
มีเหรอ
ถ้าไม่มีฉันจะไปซื้อ
นี่อะไรอ่ะโอ้หนังเค็ม
หนังบอซอนจี้กินแล้วหนึ่งสองเส้น ยังสิจี้อีกอยู่
เอาไปเลยเนอะ
เห็นไหม เจ๊ตุ้ย ตุ้ย รสดีฮังเบิร์ดบอ รสดีฮังเบิร์ดบอ ตรงหอย
โอ้ย
เออเห็นแล้ว
โอ้ยใส่รสดีจังหน่อยพี่น้องมันจะได้นัวๆ
จ้า
เพราะว่าเฮ็ดมันจะบ่ได้มีหยังเนาะ ต้องใส่แบบให้มันกลมกล่อมนิดหน่อย
ไป
รสดีอะไรเนี่ย
รสดีออกใหม่ไง
รสดีลาว
กับของไทยนั่นแล้ว แค่มาอันนี้ซื้อสแตมป์ภาษาลาวเป็นสาขา
ส่งออกต่างประเทศ
จ้า หน่วยนี้อยากเน่าในวะ
ออกใหม่ทำไมเกี่ยวอืดๆจังเลย
ฉันบ่รู้
ไม่สวยเลย
พดละบอพดละบอ
โอ้ยนะแกงอะไร
เอาเพื่อนไปเบิ้งให้แน่เอาเพื่อนไปเบิ้งใกล้ๆให้แน่บาทหนึ่งหาเนี่ยเด้อ ปอกมะม่วงก่อนพี่น้องเอ้ย
ว่ามินิมอลพอดีเนาะ โพดโพดโพดพี่น้องโพด ผงชูรส พี่น้องจะโฟกัสอันคนคอยเด้อ
เก็บเฮ็ดแต่เพิ่นเล่านะบ่
เออ ใส่หลายแซ่บหลายอึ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 
โคตรเป็นนุ่มนะ
พี่ว่าเอียงก็ เห็ดไม่เด่นเท่า
เห็ดไม่เด่นเท่าขนแขนว่ะ
<sighs> ขนแขนมันเด่นพี่น้องเอ้ยสิอะไรซะเนาะ เดี๋ยวตำมาพี่ใส่กันเด้อ เอาแค่บวกบวก
อย่าเผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดหรอก
แต่ตุ้มท้องใส่พอดีใส่ท้องพอดี
เอาแค่บวกบวก สำเนี้ย น้ำล้างโคกมีประจำ
เบิดแสบน้ำล้างโคก
แกงกับปะมียังมากมายเด้อพี่น้องประมาณนี้แหละ
แกงแบบบ้านๆพี่น้องจ้าบ่ได้มีอะไรยังไงมากมาย
ปลาร้าหนึ่ง สมไม่ใช่เบิร์ดบอย
บ่เอาตัวอ่อนๆเอาใบแก่นะออกนั่นมันสมโพด หรือว่าจังไดลายเติบอยู่นะ จะเบอร์โลจะเบอร์โลเอาตัวใบแก่นะออกก็ได้
นี่เดี๋ยวของมัน ก็ว่าให้ใส่เบิร์ดด้วยค่ะ
เอาใบแก่ออก
ผักตริ้ว
ที่พี่น้องจ้าแต่ว่าแม่น้องที่ตู้อยู่นั่งใส่ผักกระเดานะจ้า
ไม่ เราไม่กินเว้ยมันขม
เราแซ่หมักไผ่หมักมัน แต่เฮามีการติดตามว่ากินได้บ่ก็กินได้จ้า แต่บ่ค่อยกิน
อะไร ซีมันก็เด้อ
แบบนะจ้า ยังไง ยังไง
แป๊บนึง
มีรสชาติบ่
ได้จะเติมปลาแดกอยู่
จ้า
เรื่องสมบ่ทันสมดอกเพราะว่าเอาเพิ่งเอานี่ลง เพิ่งเอาใบผักตริ้วลงทุกคน รอให้มันเดือดมันพดมากกว่านี้ก่อนเนาะ เบิ่ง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 ทุกคน บุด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  รอแต่เอาปลาแดกลงกับเอาผัก นางตู้ลงเนาะพี่น้อง หั่นมาทางนี้กำลังปอกมะม่วง
ปอกมะม่วงจ้า
แต่ว่า ตุ้ยๆน่าจะกินไม่ได้เนาะมันน่าจะแก้กับยา
ยาใช่งดก่อนเนาะ เฮาก็บ่แต่ว่ากินได้หรือบ่เฮาบ่รู้จ้ะแต่ว่ากันไว้ก่อนพี่น้องจ้าใครมีความรู้ด้านนี้กินมักม่วงได้บ่
ชาแต่พ่อแต่แม่ผัดว่าย้านมันแก่มันสิส้มสิหยังหั้นนะ
อย่ามันแก่กันบ่
ย้านมันแก่กับยาเพิ่นว่าแต่พ่อแต่แม่นะ
เพิ่นว่า เฮาก็บ่ฮู้พี่น้องจ้าแต่ว่ากันไว้ก่อนเนาะเฮาก็บ่แม่นเภสัช
คันขมคันหยังน่ะก็สิกินได้อยู่แต่อัน เว้าง่ายๆก็คือแบบเรากินยมกินยาเราเป็นไข้เป็นนู่นนี่นั่นน่ะคือเพิ่นบ่ให้กินส้ม
เพิ่นว่า
ถามว่าหมากเกี้ยงหรือว่าหมากส้มน่ะกินได้บ่เป็นพวก ผลไม้แบบนั้นนะแต่ว่าพวกหมากม่วงหมากนาวที่แบบเราอยากกินส้มหั้นนะเฮ้ย เราตื่นแต่ไข้แล้วเราอยากกินส้มหั้นนะเพิ่นบ่ให้กิน มันสิแก้ยาเพิ่นว่า มันเน่าบ่เฮ้ย
เน่า โอ้ ขนาดอยู่ในนี่ยังยุงพี่น้องโอ้ย
เมื่ออาบน้ำข้อยก็ได้เมื่ออาบน้ำเพิ่นผู้นั้นก็เกือเป็ดเกือไก่ แล้วก็สิไปย่างส่องเบิ่งบักถั่วเฮ้ย
ขึ้นแล้ว
อ้าวขึ้นค้างแล้วเฮ้ย
ตี
อือ หากค้างนะบ่ทันได้ใส่ให้ทันได้ปักหลักปักฐานให้ซ้ำ
แล้วอีตานางมันยังใช้งานได้อยู่
ภายบัด อีตานางฉันตัดถิ้มเลย
เอา
มันขาดไหม
เหรอ
อือ
ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลย
อากู
ก็เท่าไร80 บาท
ตานางอันนั้นได้80นะ
เออ80 บาท
เอาคือถือแต่กว่า
อ้าวก็ถูกเฮ้ย
เหรอ
เออ 8 ไม่ๆ80
ฉันคือว่า100 200พุ่นใด
บาท
อ๋อ
มันยากเฮ้ยมันยุ่งมันพะรุงพะรังเพิ่นผู้นั้นได้เป็นไปรื้อไปรื้อไปรื้อมาแล้วก็จักเฮ็ดแนวใดว่าขาดขาดขาดแล้วก็
ตัดทิมบ่
ตัดถิ้ม หากบ่ทันได้เบิดใดยังอยู่ครึ่งหนึ่งฉันใช้น่ะฉันก็สิเอามาใช้
เฮ้ยบ่แซ่บเด้อ
ใช้ได้อยู่อีกครึ่งหนึ่งยังอีกครึ่งหนึ่ง อือไปเบิ่งหม้อก่อนเด้อพี่น้อง น่าจะเปรี้ยวแล้วล่ะ
เป็นวุ่นวายเลยเด้อ
อะ
จักหน่อยพี่น้องจ้า
ชิมมามันก็จะโอเคอยู่นะเฮ้ย
เป็นจังได
เออมาชิมกับฉันสิฉันว่ามันโอเคแล้วนะ
อ้าว ต้องมีการซีมซอยกันอีกบ่ กล้องก็เป็นไฮดรอลิกพี่น้องโอ้ย
เออจับเอานั่นแหละ
เนี่ยนี่อยู่ได้เฮ้ย
ฮะ
เค็มอยู่ได้หน่อยนึง
เค็มบ่
มาพอเอาผักอันนั้นลงแล้ว
นี่เอาลง
พี่ตูลงแล้ว
สมยุ
สม มาจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งใกล้ๆจ้าจังสิตักไปหาอยู่หากินพี่น้องจ้า แกงเห็ดปวกพี่น้องจ๋า
เผ็ดอยู่บ่เฮ้ย
เนาะพี่น้องเอ้ย ไปตักไปกินพี่น้องเอ้ย พอแล้ว แหงบ่อยากเผ็ดปานใดได้ ฉันว่าตื่มอีกจักหน่อยเป็นจั่งใด
เอามาซะ เนี่ยว่าบ่ได้ตำให้มันแหลกเนาะ
ตื่มหมากพริกอีกสักหน่อยหนึ่งพี่น้องจ้า เนาะ
จักหมาก
สองซะ
เออ สาม
ฟดออกๆ แล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า บ่สะออนพวกข่อยบ่ ได้กินแกงเห็ดอีกแล้ว ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักติ้ว พี่น้องเอ้ย ความแซ่บหาใส่บ่ได้นะจ๊ะ
ฉันจะเอามาพริก
พริกลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง
สี่หมาก
จ้า
บ่ลวงหลายดอก
นี่ละ มันแซ่บนำน้ำล้างครกนี่แหละพี่น้อง จ้า โอเคค่ะ อีกจักหน่อยจังมาตักพี่น้องเอ้ย มาจ้าพี่น้องจ้า ตักไปกินพี่น้องจ้า ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ จ้า
ทุกคน มาเด้อ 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 แกงเห็ดเด้อ
แกงเห็ดพี่น้องจ้า เห็ดเก่าเห็ดใหม่ใส่นำกัน หวานจ่วยๆ ลงฮอดบีแข้งพี่น้องเอ้ย เออ
หลายคนว่าใส่ตู้เย็นไม่แซ่บ ใครบอก มันอยู่ที่คนปรุง
จ้า โอ้โอ้
เอาเบิดบ่เฮ้ย เอาเบิดเลยเนาะ
อ่ะ จ่งไว้ให้นางเนี่ย เธอนางอยากลูกกินเดิกหั้นนะ
เหรอ
เออ เอาน้ำนะเนี่ย
เอาตั้งๆ ออกก่อน โอ้ย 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 ฉันอยากได้หม้อบ่แม่นหยังดอก
เออ แกงเห็ดปวกเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเนาะ มาเด้อ กินข้าวนำเดียวพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องจ๋า มากินข้าว กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
นะ วางไหน
นี่แหละ วางนี่แหละ วางกลางเนี่ย เออ อย่าไปโต๊ะอะไรเด้อ เด้อ เออ ขี้เกียจ บ่แม่นหยังดอก โอ้
เอาอันนี้เนาะ
จ้า มาเฮ้ย เข้ามา
บ่ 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 เดี๋ยวมันแซ่บ
นี่จ้า พี่น้องจ้า อาหารของเราวันนี้ อันนี้เอาไว้ นี่จ้า
ไม่เห็นเนี่ย
เอาไว้บัดนางอยากกินตอนเดิก
มากินโลด
นี่จ้า มาพี่น้องจ้า ไปนั่ง ไปพี่น้องจ้า สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกัน พี่น้องจ้า ติดตามคลิปหน้าจากช่องบ่าวเอื้อเด้อพี่น้องเด้อ
อาหารญี่ปุ่นก็ได้มานะ
อาหารญี่ปุ่นจ้า ไปแล้ว ไคแน่แล้วพี่น้องจ้า ไคแน่แล้ว
อ้าว ลง